ฮัลโหลค่ะทุกคน วันนี้บอมก็มีวิตามินตัวใหม่นะคะ เป็นวิตามินกู้ผิวมาแนะนำทุกคนกัน นี่เลยค่ะ G BLINK Vita Shot วิตามินเปลี่ยนผิว เขาเคลมว่าเป็นกลูตาไทโอน 100%เจ้าแรกในประเทศไทย เขาใช้นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คือการใช้กลูต้าจากธรรมชาติ 100%ผ่านการหมักของจุลินทรีย์นะคะ ไม่ใช่กลูต้าสังเคราะห์เลย เพราะฉะนั้นเรื่องสารตกค้างเนี่ยไม่มีแน่นอนค่ะ และที่สำคัญคือได้ลิขสิทธิ์เฉพาะมาจากประเทศญี่ปุ่นด้วย ใครที่เป็นสายฝอภาคพื้นทะเลหรือว่าสายเกาสู้แดดนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยช่วยได้มากเลย เพราะว่านอกจากที่เขามีแอลกลูตาไทโอนแล้วเขายังมีแอลคาซิสเตอีนที่จะไปช่วยกระตุ้นการสร้างกลูต้าในร่างกายเราอีกทีนึงนะคะทำให้ผิว bright ขึ้นมาจากข้างในเลยนะใครที่ใช้ผิวเยอะๆตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวขาวขึ้นจากภายในเลยนะคะทุกคน และที่แบมชอบมากๆนะคะ คือเขามีวิตามินซีจาก Acerola Cherry นะคะ แล้วก็คามูคามูที่วิตามินซีทานคู่กับคอลลาเจนนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมคอลลาเจนได้ดีขึ้น ยิ่งทำให้วิตามินที่เราทานเนี่ยได้ผลยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ คือดีมากเลยทุกคน เพราะว่าวิตามินซีเป็นอะไรที่ทุกคนควรจะทานอยู่แล้วนะคะ เป็นตัว basic เนาะทุกคน จะบอกว่ายังไงก็ปังแน่นอนนะคะแบมทดลองมาแล้วทานมา 1 อาทิตย์แล้วนะคะ ทานวิตามินตัวอื่นควบคู่ไปด้วยก็คือปังยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าร่างกายเนี่ยดูดซึมได้ดีมากขึ้นนะคะ รสชาติเปรี้ยวๆทานง่ายมาก เดี๋ยวจะทานให้ดู หน้าตาน้องจะเป็นแบบผงๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตักจริงๆจะชงกับน้ำก็ได้หรือว่าจะทานเป็นช็อตเลยก็ได้นะคะแบมชอบทานเป็นช็อต เปรี้ยวแบบสะใจมากนะคะ กินแล้วตื่นเลยทุกคน อย่าลืมดื่มน้ำตามเพื่อความปังนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ สามารถผสมกับน้ำผลไม้ได้ด้วย อร่อยแล้วยังมีผิวสวยอีกด้วยนะ